สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครชอบเครื่องหนังแวะมาทางนี้เลยนะคะ คนที่ชอบเครื่องหนังจะรู้เลยนะคะ ว่าเชื้อรามันชอบมากนะคะ ถ้าความชื้นมีนี่เชื้อรามา ทุกคนดูนะ นี่คือเชื้อรานะคะ กระเป๋าเรานะ เราไปเพิ่งรื้อมานะเนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นนะคะ ถ้ามันมีความชื้นนะคะ นี่หนังแท้นะทุกคน เนี่ยดูทุกคนดูนี่คือเชื้อรานะคะ เนี่ยพอเราจะเอาออกมาใช้นะ ทุกคนดูเสียดายมากเลยนะทุกคน แล้วก็หนังดีมากนะเนี่ยลูกนี้หนังดีมากเลยนะ เนี่ยดูสิมันมีความชื้นแล้วเชื้อรามันขึ้น แล้วทุกคนนี่ มันขึ้นยันไปข้างในเลยนะทุกคนดูสิเนี่ยจะทิ้งก็เสียดายอะทุกคน เนี่ยแล้วก็เป็นลูกที่เราชอบมากนะคะ และอีกลูกหนึ่งนะนี่ เรา คนที่ชอบเครื่องหนังนะ ใครที่ชอบเครื่องหนังจะรู้เลยนะคะ เวลาเราซื้อเครื่องหนังมานะบางทีมันหลายลูกและบางลูกเราไม่ค่อยได้ใช้ ทุกคนดูนี่เราเสียดายมาก ทุกคนดู เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะเนี่ย เนี่ยทุกคนดู เหมือนจะร้องเลยนะทุกคน แล้วดูนะเนี่ย เนี่ยเชื้อราทั้งหมดเลยนะทุกคนนี่ เนี่ยทุกคนดูโอ้ยเสียดายมากเลยดูสิ โอ้ยแล้วทุกคนดูนี่นี่นี่ ให้ดูเลยนะนี่เชื้อรานั้นเลยนะทุกคนนี่ มันเกิดจากความชื้นนะทุกคนแล้วก็อากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะเนี่ยเนี่ยคือเชื้อราหมดเลยอะเสียดายของมากเลยนะ มีหลายลูกมากนะคะเอามาให้ดูสองลูกนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะเราไปดูวิธีการจัดการเชื้อรามาแล้วนะคน เนี่ยทุกคนดูเนี่ย นี่นะคะใช้น้ำส้มสายชูนะของอะไรก็ได้นะทุกคนนี่ แล้วก็น้ำเปล่าสองอย่างแค่นี้นะคะ นี่ ใช้ปริมาณเท่าๆกันนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งถ้ามีแอลกอฮอล์นะทุกคนสามารถใช้แอลกอฮอล์เช็ดได้นะ นี่นะทุกคนดู นี่เราใช้น้ำส้มสายชู นี่ เราใช้แก้วหนึ่งเลยนะทุกคนเพราะของเรามีหลายลูกนะเดี๋ยวเรา นี่เราก็ใส่ไป นี่ แล้วก็น้ำนะคะอีกแก้วหนึ่งเท่าๆกันนะทุกคนใส่ไปเลยนะนี่ นี่ แล้วก็ต้องการคนนะให้เขาผสมกันนะทุกคนคนไปเลยนะ นี่ แล้วก็ผ้านะทุกคนผ้าขนหนูนี่แหละ นี่นะคะทุกคน ซับไปเลยนะ นี่นะคะ ซับไปแล้วก็บิดนะคะ บิดให้เขาหมาดนะทุกคนอย่าให้เขาเปียกนะ นี่ นี่ บิดไปเลยนะคะบิดให้เขาหมาดนะนี่ นี่นะคะทุกคนนี่คือเชื้อรานะคะ อย่าไปปัดนะคะทุกคนเดี๋ยวมันฟุ้งกระจายนะคะนี่คือเชื้อราทั้งหมดเลยนะคุณซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะนี่นี่นี่คือเชื้อราหมดเลยนะทุกคน แล้วดูนี่ ขึ้นอย่างนี้เลยนะ น่ากลัวมากเลยนะคะ วิธีเนี่ยไปปัดเขานะคะ ใช้ผ้าหมาดๆของเราเนี่ยเช็ดเลยนะทุกคน นี่เช็ดเลย ค่อยๆเช็ดนะทุกคน นี่ ค่อยๆเช็ดค่อยๆทำความสะอาดไปเนาะ นี่นะคะทุกคน นี่ ตามลอกนะ นี่นะคะทุกคน เนี่ย มันชอบมากเลยนะเชื้อรากับหนังพอความชื้นมาเนี่ยเขาจะเป็นนี่เลยนะคะ นี่ ตามซอกอย่างนี้เช็ดได้หมดเลยนะทุกคนนี่ นี่นะคะ ค่อยๆเช็ดไปนะคะ นี่ ค่อยๆทำความสะอาดไป คนดูเลย ถ้าให้ดีนะใส่แมสด้วยนะทุกคน กันมัน ฟุ้งกระจายนะคะไอตัวนี้อันตรายมากนะคะถ้าฟุ้งกระจายเข้าสู่ปอดนะคะอันตรายมากนะสะสมนานๆนะ อันตรายกับร่างกายมากนะคะเชื้อราเนี่ย เดี๋ยวเราไปผึ่งให้เขาแห้งนะให้ตากที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะทุกคนเดี๋ยวมาดูอีกลูกนึง นี่ดูลูกนี้นี่เชื้อรานั้นเลย ดูตรงสาย เนี่ย เชื้อราทั้งนั้นเลยนะทุกคนนี่อืม ดำปีเลย ความชื้นนะคะ นี่นะคะอากาศไม่ถ่ายเทนะเก็บไว้นานๆใครที่ชอบเครื่องหนังนะเอาออกมาดูบ้างนะนี่ แล้วมาทำความสะอาดอย่างนี้นะแล้วก็ที่สำคัญนะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะผึ่งนะคะไปผึ่งนะคะผึ่งลมนะคะ แล้วก็ไล่กลิ่นน้ำส้มสายชูด้วยนะคะไม่นั้นก็จะมีกลิ่นนะ นี่ ดูเชื้อราทุกคนอือหือ ดำปิดปีเลย นี่คือเชื้อรานะทุกคนเนี่ย เนี่ย ทำความสะอาดรูดไปเลยเนาะ อืม เช็ดสักสองสามรอบนะทุกคน เนี่ย กลิ่นน้ำส้มจะมีนะทุกคนเนี่ย ปริมาณน้ำกับน้ำส้มเท่ากันนะ นี่นะทุกคนนี่เช็ดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะนี่ เดี๋ยวไปผึ่งลมนะคะ และที่สำคัญนะผึ่งลมก็จะช่วยกำจัดกลิ่นนะของน้ำส้มสายชูด้วยนะทุกคน แล้วพอก็แห้งนะเราก็เอามาเก็บนะอย่าให้ชื้นนะทุกคนเครื่องหนังนี่รักษายากนะถ้าชื้นนี่คือเชื้อราขึ้นเลยนะ นี่นะคะ ใคร นี่นะคะ เคล็ดลับดีๆอย่างนี้นะคะ เอาไปใช้ต่อได้เลยนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ